อยหลังนะครับ จะได้พัก
วันนี้ มันมีอะไรมาบ้าง นะครับ งบประมาณที่ลงสู่ของอำเภอพิมายของ
รับประธานในพิธี ในวันนี้ นะครับ ประตูชัยบนราชมรรคาแห่งชัยวรมันที่เจ็ด ภายใต้โครงการการแสดงการแสดงแสงสีเสียง ย้อนรอยอดีตตามเส้นทางท่องเที่ยวอารยธรรมขอม และของดีอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้าง
ตันดิลกตระกูลสมาชิกเสียงประตูชัย บนราชมรรคาแห่งชัยวรมันที่เจ็ดในวันนี้นะครับ
นาคปกที่อยู่คู่กับปราสาทหินพิมายมาช้านานที่สร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับอำเภอพิมายมาตั้งแต่ผมจำความได้ ทุกท่านครับ ระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีผัดกิจกรรมที่กรมศิลปากรได้จัดในปราสาทพิมายอย่างพิมาย Night Light Up ช่วงปลายปี ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดี
ทุกท่านขอเสียงปรบมือสักหนึ่งครั้งนะครับ
เปิดแล้วอย่างเป็นท่องเที่ยวอารยธรรมขอมและของดีจังหวัด
วาย ศัตรูรุกราน ประชาชนลำบาก
ใช่แล้ว นี่คือการสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่ตามพระราชประสงค์
ป้าต่อย และความมืดมิดทั้งปวง ผู้ที่ผ่านประตูนี้
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับเรา มีการจัดงานขึ้นมาในวันที่หกที่เจ็ด นะครับเพราะว่า สืบเนื่องจากว่า ประวัติศาสตร์ของ ที่นี่นะครับเราไม่เคยจัดงาน ในบริเวณนี้ซึ่งเป็นประตูเมืองก็คือเรียกเขาเรียกว่าประตูชัยนะครับเป็นประตูเมืองซึ่ง ประตูเนี้ยหันหน้าไปทางพระนครนะครับที่ประเทศกัมพูชานะครับเป็นเส้นทางตรงเลยก็คือมองจากตัวปราสาทไปเนี่ยจะทะลุไปยัง พระนครเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นอันซีนอันหนึ่งที่